บทที่ 81 โดนแล้ว ในขณะนี้หวังยาเหมยหัวหน้าบริษัทกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้สำนักงานและเขียนคิ้วของเธออยู่ เธอตกใจกับเสียงร้องกระทันหันของติงเมิ่งเหยียนมือของเธอสั่นจนขีดเส้นยาวบนคิ้วและส่งผลให้เธอเขียนคิ้วเบี้ยวไปเลย เธอวางดินสอเขียนคิ้วและกระจกลงด้วยความหงุดหงิดจ้องไปที่ติงเมิ่งเหยียน เธอเป็นใคร ใครอนุญาตให้เธอเข้ามาในห้องทำงานของฉัน ออกไป ติงเมิ่งเหยียนยิ้มเยาะและเดินตรงไปตบโต๊ะถามว่าไหฉงเซิ่งบรรณาธิการของบริษัทคุณสร้างข่าวโดยมีเจตนาร้ายและใช้รูปถ่าย PS เพื่อทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงและส่งผลกระทบเชิงลบอย่างมากคุณไม่สนใจเหรอ ในเวลานี้เจียงชื่อและไหฉงเซิ่งก็เดินเข้าไปในสำนักงานเหมือนกัน หวังยาเหมยถามอย่างไม่เป็นทางการฉงเซิ่งสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดเป็นความจริงหรือไม่ ไหฉงเซิ่งส่ายหัวหลายครั้งมันไม่ใช่เรื่องจริงเจ้านายคุณไม่รู้ว่าผมเป็นคนแบบไหนเหรอผมไม่เคยพูดมั่วซั่วผมนับถือความซื่อตรงและความยุติธรรมมาโดยตลอดข่าวที่ผมรายงานนั้นเป็นความจริงที่มีหลักฐานทั้งนั้น หวังยาเหมยพยักหน้าคุณผู้หญิงท่านนี้คุณได้ยินแล้วใช่ไหมพนักงานของฉันไม่มีปัญหา ติงเมิ่งเหยียนแทบจะโมโหจนปอดระเบิด เขาพูดว่าไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหาจริงเหรอ คุณจะไม่ไปสอบสวนดูเหรอ หวังยาเหมยหัวเราะและพูดว่าฉันเป็นคนใช้ใครแล้วจะไม่สงสัยแต่ถ้าสงสัยก็จะไม่ใช้ตั้งแต่แรกเลย ในเมื่อฉันใช้เขาแล้วฉันก็จะเชื่อใจเขาคุณผู้หญิงค่ะแทนที่จะมาหาเรื่องฉันที่นี่คุณเอาเวลาไปคิดดูดีๆดีกว่าว่าตัวเองทำอะไรไว้หรือเปล่าถึงโดนบรรณาธิการของเรารายงานออกมามีคำพูดหนึ่งพูดได้ดีว่าตัวตรงไม่หวั่นเงาแฉเฉียงหากคุณคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรต้องซ่อนไม่ว่าเราจะรายงานอย่างไรคุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวใช่ไหม หากคุณกลัวนั่นหมายความว่าประพฤติคุณก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ นี่มันเหตุผลบ้าบออะไรเนี่ย ติงเมิ่งเหยียนถึงกับพูดไม่ออกตั้งแต่เล็กจนโตเธอเพิ่งเห็นคนที่พูดจาไร้สาระเก่งขนาดนี้เป็นครั้งแรก มีเจ้านายแบบนี้ลูกน้องจะไม่ทำชั่วได้ยังไง ในตอนนี้เจียงชื่อเดินเข้ามาอย่างช้าๆและพูดเบาๆว่าผมขอถามคุณเป็นครั้งสุดท้ายว่าคุณไม่ถอนข่าวจริงหรือ ไม่มีการถอน ไม่คิดจะขอโทษเหรอ ฮ่าฮ่าอย่าหวังเลย เจียงชื่อพยักหน้าได้ถ้าอย่างนั้นอย่าหาว่าฉันใจร้ายนะ ไฮชงเซิ่งรู้สึกสนุกทำไมคุณยังอยากลงไม้ลงมือด้วยเหรอคุณลองดูสิผมรับรองว่าข่าวด้านลบของคุณจะกระจายไปทั่วถนนและซอกซอยของเมืองเจียงหนานอย่างแน่นอน เจียงชื่อยิ้มโอเคในเมื่อคุณอยากมีการแข่งขันทางปากกากับฉันฉันก็จะแข่งกับคุณสักครั้ง เขาประคองติงเมิ่งเหยียนเดินออกไปและเมื่อเขาไปถึงประตูเขาก็หันศีรษะและพูดว่าฉันจะพักผ่อนในร้านกาแฟตรงข้ามบริษัทของคุณถ้าคุณต้องการขอโทษไปหาฉันที่นั่นและจำไว้ว่าฉันจะอยู่ตรงนั้นเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้น หลังจากพูดจบเขาและติงเมิ่งเหยียนก็จากไปอย่างช้าๆไฮชงเซิ่งและหวังยาเหมยหัวเราะจนเกือบหายใจไม่ทัน ขอโทษเหรอล้อเล่นหรือเปล่า ไอ้หมอนั่นมีอะไรผิดปกติในสมองหรือเปล่าให้เราริเริ่มขอโทษภายใน1 ชั่วโมงฝันไปเถอะ อย่าพูดเลยฉันจะขำแทบตายอยู่แล้วเป็นคนประหลาดทั้งสองจริงๆเลย อีกด้านหนึ่งเจียงชื่อและติงเมิ่งเหยียนมาที่ร้านกาแฟตรงข้ามบริษัทหาที่ว่างและนั่งลง สั่งกาแฟ2แก้ว ติงเมิ่งเหยียนดื่มพร้อมกับความโกรธและก้มศีรษะของเธออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เจียงชื่อยิ้มและจับมือเธอแล้วพูดว่าอย่าโกรธเลยฉันจะพนันกับคุณภายใน1 ชั่วโมงไหฉงเซิงและหวังหย่าเหมยจะมาขอโทษคุณอย่างแน่นอนเชื่อหรือไม่ ติงเมิ่งเหยียนกรอกตาใส่เขาคุณโกหกฉันเถอะพวกเขาขอโทษเนี่ยนะคุณไม่ได้ยินหรือไงเอ่ยปากก็จะเอา5 ล้านแล้วยิ่งไปกว่านั้นคนกลุ่มนี้เป็นพวกไร้อารยะไม่มีขอบเขตตีไม่ได้ด่าไม่ได้แม้กระทั่งเรียกตำรวจก็ไม่มีประโยชน์ไม่รู้จะทำยังไงกับพวกเขาจริงๆบทที่82เดิมพัน เจียงชื่อยิ้มและถามว่าคุณจะเดิมพันกับฉันไหมล่ะ ติงเมิ่งเหยียนพูดอย่างเย็นชาทำไมจะไม่กล้ากล้าอะไร นายจะเอาอะไรมาพนัน เจียงชื่อจ้องไปที่ติงเมิ่งเหยียนเป็นเวลานานและพูดด้วยรอยยิ้มเยาะเราเป็นสามีภรรยากันนะจนถึงตอนนี้เรายังไม่ได้ทำสิ่งที่สามีภรรยาเขาทำกันเลยถ้าฉันชนะครั้งนี้คุณก็ ทันใดนั้นติงเมิ่งเหยียนก็เขินจนหน้าและคอของเธอแดงไปหมด อยู่ในสถานที่สาธารณะแบบนี้นายพูดเรื่องไร้สาระอะไรเนี่ย เจียงชื่อกระแอมไอแล้วคุณว่าไงยอมหรือไม่ยอม ติงเมิ่งเหยียนเม้มปากของเธอฉันจะไม่พนันกับคนลามกอย่างนายไม่รู้จักละอายใจซะเลย ปากพูดอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วติงเมิ่งเหยียนแอบดีใจและหวังว่าตัวเองจะแพ้ ไม่ใช่เพียงเพราะอยากให้ไหฉงเซิ่งมาขอโทษอย่างเดียว ยิ่งไปกว่านั้นคือเพื่อที่ตัวเองจะได้มอบกายให้กับเจียงชื่อแรงกระตุ้นเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันหรือ2 วันมันเป็นโอกาสหายากที่เจียงชื่อจะริเริ่มพูดออกมาเอง อย่างไรก็ตามเธอยังคงเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่ทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องแบบนี้ก็จะรู้สึกเขินอายจนทำตัวไม่ถูก แม้ว่าเธอจะมีใจแต่เธอก็ไม่รู้จะพูดออกมายังไง คุณนั่งรอสักครู่ฉันจะไปทำธุระแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมา เจียงชื่อลุกจากที่นั่งของเขา เมื่อเขาออกจากร้านกาแฟเขาก็โทรหาเฉิงดันถิงทันที ฮัลโหลดันถิงคุณบอกฉันเมื่อวานนี้ว่าได้เปิดช่องทางทั้งหมดในเมืองเจียงหนานเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ใช่ แล้วฉันเริ่มสร้างเนื้อหาได้หรือยัง ได้อยู่แล้วแต่ฐานบริษัทบันเทิงของเรายังสร้างไม่เสร็จนับประสาอะไรกับการผลิตเนื้อหาไปเอาเนื้อหามาจากไหนล่ะ เจียงชื่อกล่าวว่าลองนำข่าวเล็กๆมารายงานก่อนเพื่อดูว่าช่องทางใช้งานได้ดีหรือเปล่า ไม่มีปัญหาคุณอยากให้เป็นข่าวอะไร รอสักครู่ฉันจะส่งข่าวไปที่กล่องจดหมายของคุณ หลังจากวางสายโทรศัพท์เจียงชื่อส่งข่าวหลายชิ้นไปยังกล่องจดหมายของเฉิงดันถิงพร้อมกับแจกจ่ายรูปถ่ายของไหฉงเซิงและหวังหย่าเหมยที่เพิ่งถูกแอบถ่ายเมื่อกี้ให้เธอ หลังจากนั้นเขาก็โทรหามู่หยางอีอีกครั้ง ลูกพี่จะสั่งให้ทำอะไรครับ ช่วยโทรหาแผนกตรวจสอบเนื้อหาหน่อยและให้พวกเขาบล็อกช่องทางสื่อใหม่ทั้งหมดของเฉิงหมิงฮู่ต้งเพื่อไม่ให้พวกเขาส่งข่าวสารใดๆออกมาทั้งสิ้น เรื่องเล็กน้อยใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น ลุยเลย หลังจากสั่งงานทุกอย่างเรียบร้อยเจียงชื่อก็ยืนอยู่ที่ประตูและมองไปที่อาคารตรงข้ามโดยมองไปยังชั้น 14 ซึ่งเป็นสำนักงานของเฉิงหมิงฮู่ต้ง ในไม่ช้านี้พวกเขาจะรู้ว่าระเบิดบ้าคลั่งนั้นหมายถึงอะไร แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้กำลังแต่เจียงชื่อก็ยังมีวิธีที่จะฆ่าพวกเขาได้ เขาหันกลับเข้าไปที่ร้านกาแฟนั่งลงตรงข้ามติงเมิ่งเหยนและก้มหน้าลงจิบกาแฟ ขมจัง มันจะไม่ขมถ้าคุณใส่น้ำตาลสักชิ้น ติงเมิ่งเหยียนหยิบน้ำตาลหนึ่งชิ้นใส่ลงในกาแฟของเจียงชื่อและถามในเวลาเดียวกัน เสร็จธุระแล้วเหรอ เสร็จเรียบร้อย เจียงชื่อจิบอีกครั้งคราวนี้หวานล่ะ เขาดื่มต่อเนื่องจนหมดแก้วจากนั้นเปิดโทรศัพท์และเริ่มสแกนข่าว หลังจากกวาดมองหลายสิบข่าวติดต่อกันเขาก็เห็นเนื้อหาที่เขาอยากเห็นและรอยยิ้มแห่งชัยชนะก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เมิ่งเหยียนข่าวนี้น่าสนใจดีคุณลองดูสิ ไม่อยากดูฉันไม่มีอารมณ์ดู ดูหน่อยเถอะฉันการันตีว่าคุณดูแล้วอารมณ์จะต้องดีขึ้นแน่ ติงเมิ่งเหยียนยื่นมือออกไปเพื่อหยิบมันมาดูอย่างไม่สนใจนักและเพียงแค่แวบเดียวเธอก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาในทันที หัวข้อข่าวบริษัทสื่อใหม่ชื่อดังหัวหน้าหญิงใช้กติกาซ่อนเร้นกับพนักงานชายของเธอถูกจับได้คาหนังคาเขา คนในรูปภาพก็คือหวังหย่าเหมยกับไหฉงเซิ่งนั่นเอง บทที่ 83 ข่าวลือ ดวงตาของติงเมิ่งเหยียนจ้องมองเป็นเวลานานจากนั้นซูมเข้าที่ภาพเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่อาการวิงเวียนศีรษะของเธอ นี่มัน เธอมองไปที่เจียงชื่อแล้วกลับมามองโทรศัพท์อีกครั้งเธอรู้สึกประหลาดใจจนพูดไม่ออก เจียงชื่อกล่าวพร้อมกับยิ้มเยาะนี่แหละเขาเรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่งเพื่อให้พวกเขาได้ลิ้มรสชาติของการถูกทำให้เสียชื่อเสียงอย่างร้ายกาจ ติงเมิ่งเหยียนถามขึ้นว่าคุณทำได้อย่างไร ฉันมีเพื่อน2-3 คนอยู่ในบริษัทเทคโนโลยีจิ้นเมิ่งพวกเขามีแหล่งข้อมูลสื่อใหม่อยู่บ้าง ดังนั้นฉันจึงขอให้พวกเขาช่วย โอ้ทำแบบนี้ไม่ดีมั้ง เจียงชื่อยิ้มถ้าอย่างนั้นคุณต้องการให้ฉันยกเลิกไหม ติงเมิ่งเหยียนเงยหน้าขึ้นทันทีเฮ้อไม่ ในขณะนี้ในห้องทำงานของเจ้านายเฉิงหมิงฮู่ต้งไห่ฉงเซิ่งคุยกับเจ้านายสักพักจากนั้นก็เปิดประตูเดินออกมา ทันทีที่เขาเดินออกมาคนกลุ่มหนึ่งก็พากันวิพากษ์วิจารณ์เขาและมีคนแอบหัวเราะด้วย ไห่ฉงเซิ่งซึ่งมีความละเอียดอ่อนด้วยอาชีพของเขาอยู่แล้วรู้สึกได้ทันทีว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนรีบคว้าคนหนึ่งแล้วถามว่าแกหัวเราะอะไร พี่เซิ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าผมหัวเราะอะไร รู้บ้าบออะไร โอ้พี่เซิ่งอย่าแซงทำเป็นหน่อยเลยตอนนี้ทุกคนในโลกนี้รู้เรื่องของคุณกับเจ้านายหมดแล้วผมว่าคุณทำไม่ถูกนะทั้งที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้านายอยู่ครั้งที่แล้วผมขอให้คุณพูดกับเจ้านายเรื่องขอเพิ่มเงินเดือนคุณยังมาโกหกว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกับเจ้านายอีกจุจุ พวกเขากำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย ไห่ฉงเซิ่งหิ้วคอเสื้อของอีกฝ่ายหนึ่งและตะโกนอย่างดุเดือดแกบังอาจพูดจาไร้สาระอีกสักคำดู พี่เซิ่งไม่ใช่ว่าผมพูดเรื่องไร้สาระหรอกนะแต่มันมีข่าวรายงานออกมาแล้วในตอนนี้ เอามาให้ฉันดูหน่อย ไห่ฉงเซิ่งเปิดดูข่าวและพบว่าสื่อหลายสิบแห่งรายงานเรื่องอื้อฉาวระหว่างเขากับหวังหยาเหมยเจ้านายของเขาอย่างล้นหลามไปแล้ว บางคนถึงกับเขียนอย่างเป็นทางการว่าทั้งสองได้มีลูกด้วยกันแล้วและพร้อมที่จะหนีไปด้วยกับโดยที่ไม่ให้ครอบครัวทั้งสองฝ่ายรู้ ไอ้บัดซบคนไหนเขียนเรื่องแบบนี้ ไห่ฉงเซิ่งรีบเข้าไปในห้องทำงานของเจ้านายพร้อมกับโทรศัพท์มือถือและพูดอย่างรีบร้อนว่าแย่แล้วเจ้านายคุณอ่านข่าวนี้ดู มีอะไรเหรอข่าวที่คุณเขียนโดนใครเอาเรื่องอีกเหรอ เปล่าคือโอ้ยผมก็อธิบายไม่ถูกเจ้านายดูเองเถอะ หวังหยาเหมยหยิบมันขึ้นมาดูและเธอก็ตัวแข็งทันที นี่มันไอ้บัดซบหน้าไหนที่เขียนข่าวลือนี้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่แค่สื่อเดียวเท่านั้นที่แพร่ข่าวลือนี้การรายงานข่าวนี้กว้างมากและดูเหมือนจะมีหลายสิบบริษัทพูดได้ว่ามีการระดมสื่อมวลชนในเขตเจียงหนานทั้งหมดในครั้งนี้ หวังหยาเหมยมองภาพอย่างละเอียดหลายครั้งและพูดว่าในรูปนี้ไม่ว่านายหรือฉันก็เป็นเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่ในตอนนี้และดูจากมุมกล้องนั้นก็เป็นการแอบถ่ายนึกออกแล้วเป็นผู้ชายเมื่อกี้น่าเหรอ สิ่งนี้เตือนให้ไหชงเซิ่งนึกบางอย่างขึ้นมาได้ เขาหวนนึกสิ่งที่เจียงชื่อพูดก่อนที่เขาจะจากไป55ไม่น่าล่ะเขาถึงบอกว่าจะเปิดศึกการแข่งขันทางปากกากับเราและยังบอกว่าให้เราไปขอโทษพวกเขาด้วยที่แท้เขาต้องการใส่ร้ายพวกเราด้วยวิธีนี้ ไหชงเซิ่งกำหมัดแน่นไม่ใช่ว่าผมพูดเข้าข้างตัวเองเรื่องการแข่งขันทางปากกาผมยังไม่เคยแพ้มาก่อนความสามารถของไหชงเซิ่งในการสร้างเรื่องราวนั้นเป็นลำดับต้นๆในอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้ผมจะทำให้ตระกูลติงเสียชื่อเสียงอย่างสิ้นเชิงผมต้องการให้ผู้หญิงที่ชื่อติงเมิ่งเหยนไม่กล้าก้าวออกจากบ้านอีก ผมจะเขียนเดี๋ยวนี้เลย ในเวลาที่พวกเขากำลังจะตอบโต้กลับเลขานุการก็วิ่งเข้ามาและพูดอย่างกังวลว่าเจ้านายขแย่แล้ว บทที่84ข่าวลืออีกแล้ว มีบุคคลจากแผนกตรวจสอบเพิ่งโทรมาและบอกว่าบริษัทของเราเกี่ยวข้องกับการประพันธ์มั่วซั่วและทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยเจตนาพวกเขาจะปิดช่องทางสื่อใหม่ทั้งหมดของเราและยังขอให้เราระงับธุรกิจเพื่อแก้ไขตรวจสอบการเผยแพร่ข่าวของเราทีละรายการหากเนื้อหาของเราทำไม่ได้ตามมาตรฐานเขาจะไม่เปิดช่องให้พวกเราอีกต่อไป ทำอย่างไรดี หวังยาเหมยตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง ใช้วิธีถอนฟืนใต้กระทะแบบนี้มันชักจะเล่นโหดไปแล้ว ความอยู่รอดของบริษัทสื่อใหม่อย่างพวกเขาพึ่งพาช่องทางสื่อใหม่ที่มีการเข้าชมจำนวนมากทั้งนั้นตอนนี้ช่องต่างๆถูกปิดไปแล้วจะไม่มีข่าวสารถูกส่งออกไปแม้แต่ชิ้นเดียว ปิดช่องข่าวของเราเท่ากับการยึดปืนและกระสุนของพวกเขาแล้วจะให้ต่อสู้ยังไง แม้ว่าไหชงเซิงจะมีความสามารถที่แข็งแกร่งในการสร้างเรื่องราวแค่ไหนก็ตามแต่ตอนนี้ช่องทางการเผยแพร่ข่าวของเขาโดนปิดกั้นไปแล้วหากเขาแอบโพสต์ในช่องทางอื่นเขาจะถูกจับกุมและถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการทันที ภายใต้สภาวะที่รุนแรงเช่นนี้เขาจะเอาอะไรมาสู้การแข่งขันทางปากกากับเจียงชื่อได้ ฝ่ายหนึ่งสามารถพูดได้อย่างตามใจชอบแต่ปากของอีกฝ่ายถูกปิดผนึกและถึงตอนนั้นเฉิงหมิงฮู่ต้งก็จะแพ้โดยสิ้นเชิง ติงลิงลิงติงลิงลิง ไฮชงเซิ่งกดรับโทรศัพท์ฮัลโหลแม่มีอะไรหรือเปล่า ลูกแม่เมื่อกี้ฉันเห็นข่าวรายงานว่าลูกขโมยกางเกงในของคนอื่นและถูกเจ้าของจับได้ ตอนนี้ลูกเป็นยังไงบ้างแม่แนะนำให้หาแฟนตั้งนานแล้วก็ไม่ยอมฟังยังไปขโมยชุดชั้นในของคนอื่นอีกไหนบอกมาซินี่มันเรื่องอะไรกันลูกทำให้แม่ต้องอับอายขายหน้าตอนนี้แม่จะถูกหัวเราะเยาะทุกครั้งเวลาเจอหน้าผู้คนข้างนอก โอ้ยแม่อย่าอ่านข่าวพวกนั้นมันเป็นข่าวปลอมทั้งนั้น จนถึงตอนนี้แล้วยังจะโกหกแม่อีกเหรอเป็นข่าวไปหมดแล้วยังมาโกหกว่าเป็นเรื่องปลอมอีกจะให้แม่เอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไฮชงเซิ่งพูดอะไรไม่ออกเลยวางสายโทรศัพท์ นี่เพิ่งวางสายก็มีสายใหม่โทรเข้าทันที ชงเซิ่งฉันได้ข่าวว่านายขับรถชนคนตายเหรอ เฮ้ชงเซิ่งอยากระโดดตึกถ้านายเสียเงินจากการเล่นไพ่พี่จะให้ยืม ชงเซิ่งนายยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าไปผลักลูกของคนอื่นไปไว้ใต้รถบรรทุกขนาดใหญ่ได้ยังไง นายทำเรื่องชั่วร้ายเช่นนี้ได้อย่างไร มีโทรศัพท์เข้ามาอย่างต่อเนื่องและไหชงเซิงก็ปิดเครื่องพร้อมกับดึงการ์ดออกโดยตรง สภาพของหวังยาเหมยในตอนนี้ก็ไม่ดีมากนัก เธอได้รับโทรศัพท์สำหรับบริการพิเศษในขณะนั้นยังมีคนโทรมาถามเธอว่าเธอต้องการจ่ายเงินเป็นจำนวนมากสำหรับเด็กหรือไม่เธอเครียดจนเกือบหมดหวังกับสายที่รบกวนเธอเหล่านี้ ในที่สุดเธอก็ปิดเครื่องเช่นกัน ทั้งสองนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยสีหน้าบึ้งตึงตอนนี้เราจะทำอย่างไรดี หวังยาเหมยเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อสแกนข่าวและพบข่าวหลายหน้าติดต่อกันซึ่งเป็นข่าวที่ใส่ร้ายป้ายสีเธอกับไหชงเซิงทั้งนั้นมีคำกล่าวหาหลากหลายมากมายเต็มไปหมด การฆ่าการวางเพลิงการปล้นการขโมยโดยพื้นฐานแล้วสิ่งเลวร้ายจะถูกใส่ในตัวทั้งสองทั้งหมด พวกเขากลายเป็นหนูข้างถนนที่ทุกคนเห็นแล้วต้องไล่ตีไปแล้ว ไหชงเซิงโกรธจัดไม่ได้ผมจะไปแจ้งความพวกเขาทำมากเกินไปแล้ว เมื่อเขากำลังจะหยิบโทรศัพท์มือถือทันใดนั้นประตูห้องทำงานก็ถูกเตะออกชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่ประตูสูง 1.9 เมตรกล้ามเนื้อเป็นมัดๆและใบหน้าของเขากำลังสั่นเพราะความโกรธมากจัด หวังยาเหมยตะลึงและถามว่าที่รักคุณไปดื่มกับลูกค้าของคุณไม่ใช่เหรอทำไมคุณถึงกลับมาล่ะ ทำไมถึงกลับมาเหรอฮ่าฮ่าลูกค้าได้เห็นข่าวเธอกับไอ้ไหชงเซิงแอบเป็นชู้กันหมดแล้วตอนแรกฉันยังไม่เชื่อแต่นี่ฉันมาถึงก็เห็นเธออยู่กับไอ้หมอนี่จะให้ไม่เชื่อได้ยังไงใหญ่ตัวแสบกูจะตีให้ตายไปเลย ที่รักฟังเขาอธิบายก่อน บทที่85หนามยอก สามีของหวังยาเหมยจะฟังคำอธิบายของเธอได้ยังไงในเมื่อเขาเต็มไปด้วยความโกรธยิ่งมาเห็นภรรยาตัวเองอยู่ในห้องกับไหชงเซิงตามลำพังแบบนี้ไม่ว่าเป็นผู้ชายคนไหนก็รับไม่ได้ทั้งนั้น เขาลากหวังยาเหมยขึ้นมาตบตี สภาพของไหชงเซิงก็ไม่ได้ดีมากนักเขาถูกเตะลงใต้โต๊ะและยังมีตะกร้าขยะอยู่บนหัวด้วย ชายหมากับหญิงหมาอีกฝ่ายก่นด่าพร้อมกับเดินออกจากบริษัท หวังยาเหมยร้องให้เสียงดังอยู่ในห้องทำงาน ไหชงเซิงดึงตะกร้าขยะออกคายกระดาษในปากของเขาทิ้งและพูดอย่างโหดเหี้ยมว่าผมจะแจ้งความผมจะแจ้งความ แจ้งความจะมีประโยชน์อะไรหวังยาเหมยกล่าวยังกล้ามาบอกว่าตัวเองทำงานอาชีพนี้อีกนายไม่รู้หรือไงถึงแม้วันนี้เราโทรแจ้งตำรวจและขอให้พวกเขายกเลิกได้แต่ผ่านไปไม่กี่วันพวกก็โพสต์ขึ้นอีกเราจะทำยังไงดี ในตอนนี้สีหน้าของไหชงเซิงเขียวทั้งใบ จริงอยู่เขาทำงานอาชีพนี้มาหลายปีแล้วและเขารู้แนวทางของวงการนี้ดีกว่าใครๆเพียงแค่แจ้งความอย่างเดียวไม่สามารถควบคุมการเผยแพร่ได้และหากควบคุมได้จริงมันจะจบลงแค่นี้จริงหรือช่องของบริษัทก็ยังคงไม่สามารถเปิดได้อยู่ดี หวังยาเหมยกล่าวว่ามาถึงขั้นนี้แล้วเราไม่มีทางเลือกอื่นเราต้องไปขอโทษคนอื่น เธอเหลือบมองนาฬิกาของเธอฉันจำได้ว่าผู้ชายคนนั้นบอกว่าเขาจะอยู่แค่ชั่วโมงเดียวและตอนนี้ก็ผ่านไป50นาทีแล้วเร็วๆเรารีบไปหาพวกเขากันเถอะ ไหชงเซิงลุกขึ้นจากพื้นอย่างไม่เต็มใจจากนั้นก็วิ่งออกจากประตูกับหวังยาเหมย ภายในร้านกาแฟตรงข้าม เจียงชื่อและติงเมิ่งเหยนยังคงนั่งดื่มกาแฟอยู่ ติงเมิ่งเหยนบิดขี้เกียจดูเหมือนว่าคุณจะคำนวณผิดพวกเขาคงไม่คิดจะมา เจียงชื่อเหลือบมองนาฬิกาของเขาเหลือเวลาอีก10นาทีไม่ต้องรีบร้อน เฮ้ยคนที่ไม่มีขอบเขตอย่างหวังยาเหมยและไหชงเซิงฉันคิดว่าวิธีของคุณอาจใช้ไม่ได้กับพวกเขาพวกเขามีผิวหนังที่หนากว่ากำแพงเมืองด้วยซ้ำมันได้ผลหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ ทั้งสองยังคงนั่งรอต่อไปทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นดาดาดา ฟูบว่องไวเหมือนลมพัดหวังยาเหมยและไหชงเซิงวิ่งไปที่โต๊ะของพวกเขาและพูดว่าพวกเราทำผิดต่อท่านทั้งสองคนได้โปรดยกเลิกการเล่นงานพวกเราได้ไหม เจียงชื่อยิ้มและง้างขาของเขาพูดขึ้นว่าพวกคุณคุยกับภรรยาของฉันก็พอไม่จำเป็นต้องมาบอกฉัน หวังยาเหมยน้ำตาไหลคุณผู้หญิงที่สวยงามและใจดีครับโปรดยกโทษให้ฉันด้วยฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆฉันไม่ควรเห็นแก่เงินและเผยแพร่ข่าวประพันธ์มั่วซั่วเหล่านั้นฉันสมควรตายฉันสมควรตายจริงๆติงเมิ่งเหยียนแสดงสีหน้าเฉยชาและไม่สนใจเธอ หวังยาเหมยเลยมองไปที่เจียงชื่ออีกครั้งนี่ เจียงชื่อยักไหล่ภรรยาของฉันไม่ยกโทษให้คุณฉันก็ช่วยไม่ได้ หวังยาเหมยต้องดำเนินการขอร้องต่อไป ไห่ชงเซิ่งทำได้แค่คุกเข่าลงและกล่าวอย่างจริงจังว่าคุณติงเรารู้ตัวว่าทำผิดไปแล้วจริงๆถ้าคุณปล่อยเราไปผมจะกลับไปโพสต์จดหมายขอโทษทันทีและจะรีบจัดงานแถลงข่าวทันทีเพื่อชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับข่าวลือของคุณและกอบกู้ชื่อเสียงของคุณกลับมาคุณว่าดีไหม ติงเมิ่งเหยียนมองไปที่เขาแล้วยิ้มและพูดว่าแล้วเงินล่ะ เงินเหรอ ใช่คุณเคยบอกว่ามีค่าใช้จ่าย5 ล้านในการถอนข่าว1ชิ้นเราต้องทำการถอนข่าวตั้งหลายชิ้นฉันก็จะไม่เก็บคุณเยอะคุณให้ฉัน100 ล้านก็พอ ใบหน้าของไห่ชงเซิ่งเกือบบีบเป็นชิ้นเดียวคุณนายของผมครับอย่าล้อเล่นกับผมแบบนี้เลยผมจะไปเอาเงิน100 ล้านที่ไหนมาให้คุณ ไม่มีเงิน100 ล้านใช่ไหมง่ายนิดเดียวเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณต้องรายงานข้อบกพร่องของตัวเอง1รายการต่อสาธารณะทุกวันเป็นเวลา30 วัน คุณว่าไงนะนี่มัน ทำไม่ได้เหรอ ทำได้ทำได้